ว้าสวัสดีทุกคน นี่บ้านชายเกิลเองเป็นยังไงมันน่ารักตะมุตะมิอย่างกับแบบบ้านคนปะ โอ้ทำไมมันช่างแตกต่าง
<laughs> นั่นมันบ้านคนไม่มีสตังค์จะอยู่นะสินะ
เหลือเกิน
วันนี้ไม่ค่อยเข้าใจอะไรแบบนั้นหรอกเพราะวันนี้เกิดมาก็รวยเลย
โอ้ พูดอย่างนั้นได้ยังไงกันน่ะ
<laughs> เกิดมาแล้วมีสตังค์อะนะมีสตังค์มันจังดีเหลือเกิน
โอ้ย
มีสตังค์จะทำอะไรก็เพลินจะตายเป็นทุกข์ไม่ร้อนไม่รู้ไม่ร้อนมันจะก็ตาย
ไอ้บ้านชายเกิลเล็กแต่ ก็ไม่อบอุ่นหรอกกลางคืนก็หนาวอยู่น่ะ
ใช่เล็กและไม่อดอุ่มแล้วก็หนาวอยู่ดีไม่เหมือนบ้านบันนี่ใหญ่โตมาโหฬารแถมอยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวเดียวเลียวกาย
เออ
ไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดลิ้นพันไปเรื่อยน่ะ
ชายเกิลเอาไงดีน่ะบ้านชายเกิลตอนนี้มัน ไม่อยากจะอยู่บ้านใหญ่ๆบ้างน่ะนี่ตอนแรกชายเกิลก็คิดว่าบ้านตัวเองดีแล้วนะ
<laughs> บ้านใครก็ดีทั้งนั้นแหละ
โอ้โอ้โอ้ โอ้แต่ว่าแข็งแรงอยู่นะบันนี่ไม่อยากจะบอก
โอ้ของบันนี่ก็แข็งแรงไม่แพ้กันหรอกนี่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเนี่ย ไงแข็งแรงไหม
ว้าว
เอ้ย
โอ้
อีกสักนัดหนึ่งเอ้ย
โอ้ย
ไงล่ะชายเกิลแข็งแรงป่ะไหนลองดูชายเกิลดูสิ
ไฟก็ทำอะไรไม่ได้อ้าวเธออย่าพังบ้านฉันนะ เธอจะทำอะไร
ฮับ
เฮ้ยหลบก่อนให้โยนไม่โดนหรอก
ชุบ
<laughs> ฉันบอกแล้วบ้านฉันแข็งแรง
โอ้แข็งแรงดีงั้นต่างคนต่างอยู่ก็ดีอยู่แล้วชายเกิล
เชอะฉันอยู่ตรงนี้ก็ได้ บ้านอันเล็กๆของฉัน
ก็เล็กอยู่นะไม่รู้จะอยู่ยังไงชายเกิลน่ะ
ก็อยู่แบบนี้แหละ
โอ้มีตัวอะไรอยู่บนหลังคาเธอด้วยน่ะ
เอ๊ะตัวอะไรอยู่บนหลังคา เอ้า นี่มันน้องภูใน Roblox นี่ว้า
โอ้
ย
พังบ้านเธอหมดเลยน่ะชายเกิลเธอไม่มีที่อยู่แล้วเหรอโอ้ให้ตายเธอเป็นคนเล่ร่อนแล้วน่ะ
เอ้ย ไอ้มันจะยึดบ้านฉัน
<laughs> ชายเกิลเธอมาอยู่บ้านฉันได้นะฉันค่อนข้างที่จะมีจิตใจเมตตา
เอ้า ไปด้วยสิต้องทำไงบ้านเธอปีนขึ้นเหรอ
ปีนขึ้นมา
เฮ้ยให้ตายเถอะตอนแรกฉันก็ว่าบ้านแข็งแรงแล้วนะเมื่อตะกี้ก็แบบว่าทดสอบแล้วทดสอบอีกนะ
โอ้ชายเกิลเธอไม่ต้องกังวลหรอกเธอมาอยู่กับฉันเนี่ยบ้านหลังใหญ่โตโอโถโออา
โอ้ใหญ่จริงไรจริง
ยิ่งเจ้าตัวนั้นก็ไม่สามารถจะขึ้นมาได้หรอกนะบันนี่เชื่ออย่างนั้นเห็นไหม
เฮ้ยจริงด้วยมันขึ้นมาไม่ได้ว่าแต่เธอพาทัวร์บ้านเธอสักหน่อยได้ไหม
ได้สินี่เป็นห้องบังคับการบินนะจริงๆบ้านหลังนี้นี่สามารถลอยได้
โอ้
ตามมาตามมาอันนี้เป็นห้องนอนนะ
ว้าวเจ๋งจังแฮะ
ส่วนอันนี้เป็นทางลงไปข้างล่างปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็จะออกไปยังห้องคาโก้อยู่ฝั่งโน้นแล้วก็ทางลงอยู่ทางนี้น่ะเห็นไหม
ชึบ ว้าว
เห็นไหม
โอ้
อ่
เออ
อะ
เออ
เออขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
<laughs> ขึ้นดีกว่า
ให้ตายเถอะกระโดดฟับ คือ
กระโดดฟับโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยฉันไม่ค่อยคุ้นเคยกับบ้านเธอ
เร็วชายเกิลมา
เชิญเพิ่มเพิ่มเฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเฮ้ย
โอ้เตรียมบินเตรียมบินเตรียมบิน เตรียมบินอย่ารีบออกเร็วก่อนที่มันจะมาทำลาย
มันขึ้นได้จริงอ่ะมันบินได้จริงเหรอ
โอ้บินไม่ทันแล้ว
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเอา เย้ยบ้านเธอก็เอาไม่อยู่นะ
ว้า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 บ้านพังบ้านพังบ้านพังโอ้ทำไงดีทำไงดี
ว้ายล่วง
โอ้เละเละตุ้มเปะละละเละตุ้มเปะ
เละจริง
ละเละตุ้มเปะละละเละตุ้มเปะละละเละละละเละ
ว้าย
เละตุ้มเปะ
เละเละจริง
ช่วยด้วยบ้านเละไปหมดเลยนะ
เมื่อกี้ว้ายโดนไล่แทนเอาทำไมไล่มาใช้มาไล่ชิเก้าล่ะขึ้นไปหาเขามาที่ข้างบนสิบ้านอยู่ข้างบนนะไปทำบ้านข้างบนนู้น เฮ้ย เฮ้ย ยายโอ้
ว้าว ว้าย
ย
ว้ายช่วยด้วยช่วยแม่แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าช่วยลูกด้วยลูก้บันนี่ช่วยบันนี่ด้วย
โอ ให้ตายเถอะ ตายเถอะ โอ้ยบันนี่ ทำไมนั้นโหดอย่างนี้ล่ะ
ไม่รู้ชายเกิลเธอเอามาจากไหนน่ะ
ฉันแค่ช่วงนี้ฉันอินกับการดูน้องภูในเกม Roblox น่ะ
โอ้โอ้วิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทันอ้า
โอ้ ไป ไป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  ไอ้ โอ้ยบ้านอันแข็งแรงของเธอก็ทำอะไรไม่ได้น่ะ ก็ป้องกันไม่ได้แฮะ
สวัสดีครับทุกคนหลังจากเหตุการณ์ที่ยานอวกาศของบันนี่เนี่ยพังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อไปนี้บันนี่ขอเสนอบังเกอร์เฉพาะกิจ
โอ
ซึ่งบังเกอร์ตัวนี้เนี่ยมีรั้วที่มีกระแสไฟฟ้าเนี่ยปล่อยอยู่ทั้งหมด
้
220 โวลต์ด้วยกัน รวมไปถึงนะครับกระแสไฟฟ้าที่ปล่อยด้านบนด้วยก็คือถ้าใครปีนไปอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บไฟช็อตแงะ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 ทันทีเลยนะครับแต่ด้านหน้าเราไม่ได้ปล่อยไฟก็คือไม่เป็นไรนะครับมันก็มา
อ่าฮะก็สามารถเดินขึ้นได
ในทิศทางที่มันตรงกันข้ามน่ะ
้ โอ้แสดงว่าตอนนี้เธอยังไม่ได้เปิดระบบไฟใช่ไหม
ถูกต้องส่วนทางเข้าของเราเนี่ยเราต้องสแกนลายนิ้วมือ
โอ้ไฮเทค
ปิดประตูฟั่ม
เฮ้ยเอาเข้าด้วยสิฉันไม่มีลายนิ้วมือ
โอเคเข้ามาชายเกิลลายนิ้วมือ
ปิด
แล้วเราก็ปิดประตู
ได้ใช่ไหมฉันปิดได้ไหม
หลังจากนั้นเราก็จะเปิดไฟให้สว่างชายเกิลเธอไปปิดทำไมนะ
โอเค โอ้
โอเค
โอเค
คราวนี้เราจะมีห้องหลากหลายนะครับ มีห้องทดลอง
ว้าว
เข้ามา
โอ้ อุปกรณ์พร้อม
นี่คือห้องทดลองนะครับ นี่เราจะทำการทดลองวิจัยค้นคว้า ถอยไปถอยไปเดี๋ยววันนี้จะแนะนำเรื่อยๆอันนี้เป็นห้องเก็บเสบียงและยุทโธปกรณ์นะ
ว้าวอุปกรณ์ครบครัน
ครบครันนี่เปิดไฟได้ด้วยสว่างจ้าเลย นี่เราสามารถแบบ อยู่ในนี้ได้ประมาณ 20 ปีเลยนะ
ว้าว
ส่วนนี้เป็นห้องครัวชายเกิล ทางนี้ทางนี้ ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นนะ
โอ้นี่มันบ้านดีๆหลังหนึ่งเลยนี่นา
ถูกต้อง
แล้วห้องนอนล่ะ
ไป ห้องนอนนี่ก็คือห้องทดลองอยู่ตรงนี้ นี่เราจะนอนหลับอยู่ตรงนี้แหละ
ว้าวนี่มันยิ่งใหญ่อลังการกว่าห้องอื่นๆอีกนะเนี่ย
ใช่
ว้า
โอเค เดี๋ยวเราไปดูบนดาดฟ้ากัน
ว
อันนี้เป็นชุดเอดนะครับ เวลาเรา มีบาดแผลอะไรที่เกิดจากการทดลอง หรือว่ามีใครบุกรุกเนี่ย เราสามารถที่จะใช้ชุดรักษาพยาบาลตรงนี้ได้
เยี่ยม very good
โอเค เรามาดูดาดฟ้ากัน
โอ้โห
ดาดฟ้าเราจะติดตั้งป้อมปืน ทุกทิศทางเพื่อที่จะมีระบบป้องกันภัยอะนะ ปืนพวกนี้จะทำงานอัตโนมัตินะ ถ้ามันรู้สึกว่ามีภัยคุกคาม
โอ้งั้นฉันรู้สึกได้ถึงความปลอดภัยเป็นอย่างมาก
แล้วก็หอคอยอันนี้ นี่เราสามารถขึ้นได้ เฟิบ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  อันนี้เป็นหอคอยสังเกตการณ์ โยกเยกนิดนึงแต่คงไม่เป็นไร เราสามารถมองเห็นทุกทิศทุกทางเลยนะ
ว้าว สุดมากเลยบ้านหลังนี้ของเธอน่ะจากที่ฉันดูแล้วเราน่าจะป้องกันเจ้าน้องภูตัวนั้นได้นะเพราะว่าป้อมปืนเธอคงจัดการถ้ามีน้องมา
ถ้ามันคิดว่าเป็นอันตรายอ่ะนะ
โอเคเลย
โอ้ แต่มันมาแล้วแต่ไม่ป้อมปืนไม่ทำงานน่ะ
เออมันคงคิดว่าไม่อันตรายเพราะแต่ฉันเห็นแวบแรกฉันก็คิดว่ามันไม่อันตรายน่ะบันนี่
โอ้มันโดนไฟช็อตมันเข้าไม่ได้นะ <laughs>
ช็อตจริงหรือเปล่า
สมน้ำหน้าโดนไฟช็อตนี่เดี๋ยวจะโดนฟ้าผ่าคอยดูนะ
เออ เออ เสียงฟ้ามาแล้ว ว้าย
นี่ไงระบบไฟช็อตระบบไฟช็อต
เอ้ยดีนะเราอยู่
โอ้เข้าได้แฮะ
เอ๊ะแบบนี้ย้า
ว้ายบ้านพัง
ยร่วง
อาชัยก็เธอล่วงเหรอวันนี้ยังอยู่หอคอยเหมือนเดิมอยู่เลยโอ
ใช่ฉันร่วง เออแต่ไฟลุกนะ
้ ไฟลุกไฟลุก
โอ้
อ้า
โอ้บันนี่ช่วย น้องพังบ้านของเธอไหนเธอบอกว่าระบบความป้องกันบ้านเธอดีไง
ก็ดีในระดับหนึ่งแล้วนะแต่น้องมันแข็งแกร่งมากกว่าที่บันนี่คิส
โอ้โอ้ยโอ้ยงั้นชัยก็ เฮ้ยโอ้ยหลบเข้าไปอยู่ในบ้าน หลบเข้าไปเอ้ยโอเคโอเคอยู่ในนี้ อุ้ยตัดติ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 ดว้าย เฮ้ย บันนี่ ไหนเธอว่าอยู่ได้20 ปี
ก็ถ้าไม่มีอะไรมาทำนะก็อยู่ได้20 ปี รอบนี้เราจะไม่อยู่ที่นี่นะชายเกิลเราจะทำการบินออกไปนอกยานอวกาศ
โอ้ดี
พร้อมกับยานอวกาศลำนี้ออกไปนอกดาวดวงนี้เลยนะ
รอบนี้มันจะออกได้จริงอ่ะ
ออกได้จริงเดี๋ยวจะทำการ take off แล้วนะ
ไปเล
take off ใน 5 4 3 2 1 สตาร์ทเครื่องโอ้
ย ว้าว
ท้ายเรามีปัญหา
โอ้
กัปตันท้ายเรามีปัญหากัปตัน
เรียกศูนย์
ทำไมยานเรายังไม่บินน่ะ
แล้วทำไมเรายังไม่วาร์ป
หันไปดูด้านหลังสิ
โอ้เปิดขนาดนี้
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เรียกว่ายา
ว้ายรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
ยรู้เรื่อง
ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้บันนี่กับชายเกิลด้วยนะ
ใช่เลยใช้เก้ากับบันนี่ขอกำลังใจโดยการกดไลค์ Subscribe ให้ด้วย
โอ้โหเกิดหลายรอบก็โดนตีหลายรอบไม่
โอ้ย
โอ้ย
ไม่ว่าจะอะไรก็ป้องกันไอ้เจ้าน้องภูไม่ได้
ใช่ทุกคนนี่ถ้ารู้ว่าเจ้าภูมาจากไหนคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ
ใช่เลยแล้วเราสามารถจัดการมันได้ยังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยหรือว่าไม่มีอะไรจัดการมันได้นะ
ใช่บันนี่รู้แค่ว่ามันมาจากไมน์คราฟ
ไม่ใช่ Roblox ต่างหาก
อ่ะ
เออ
<laughs> ขอโทษ
<laughs> มั่วแล้วบายนะทุกคน